อันนี้แค่อยากลองแบบว่าเห็นคนอื่นเขากินน่ะก็เลยอยากลอง <laughs> พอกินเองแล้วมันอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เสื้อโหดมาเสื้อโดนยิงจนพรุนหมดแล้วค่ะ อยากเห็นของขวัญใหม่อ่ะ มีของขวัญใหม่ให้ดูปะ ตัดต่อไหมตัดต่อค่ะเดี๋ยวหนูเอาผมบางนิดนึง ปกติมีคนเล่นไหมพี่ป๊อปหลับแล้วแน่เลยอะ หนักคอจังอะ แต่แก้วสุดท้ายละ หมด อันนี้หมดขวดมึนๆน่ะ อันนี้หมดขวดมึนๆน่ะที่พี่ไม่เล่นหนูเล่นเอง สภาพแก้มแดงมากค่ะ แก้มแดงแต่มันต้องปัด อันนี้เขาเรียกเมากุ้มกิ่มป่ะเมาแบบกุ้มกิ่ม <laughs> ได้ไหม ใครเนี่ย ทำไมสงสัย ใครเนี่ย อ่าจะนิดนึงก็ได้ <laughs> ได้ค่ะจะเล่นตัดไอ้นี่ใช่ไหม หนูพิมพ์ไม่ถูกแล้ว ไม่ต้องเปิดก็ได้นี่นะ หรือว่ามันดูในนั้นได้ จะหลับแล้ว โอ๊ยเวียนหัว อีกแก้วหนึ่ง ก็ปกตินั้นไม่ค่อยพูด